สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่างอ๊อดช่างประจำบ้าน เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีตั้งค่าของ ไอตัว Control Charger แบบช้าๆ พอดีมีเพื่อนสมาชิกถามมา คือ มันจะมีปุ่มแค่นี้ กดค้างไว้ เดี๋ยวนะ กดค้างไว้ตั้งค่า มันจะมีค่าอะไรบ้าง ไฟ สิบสอง โวลต์ ต่ำกว่า สิบเอ็ด โวลต์ ตัด อันนี้จะเป็น ยี่สิบสี่ เฮด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราตั้งไว้ สอง ชั่วโมง อันนี้ แรงดัน สิบสามจุดเจ็ด ไฟมา สิบสอง โวลต์ ต่ำ สิบเอ็ด โวลต์ ตัด มีแค่นี้เองลูกค้า เพื่อนๆตั้ง ตั้งเองได้ คือกดค่าตัวนี้เซตไว้ แล้วก็ตรงนี้ปรับหา แค่เรารู้ว่า ตัวไหนทำหน้าที่อะไร แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อน